มาจับอึง พี่จับอึงไม่เป็น
สักวันหนึ่งคงต้องมาอีกครั้งสักวันหนึ่ง คงต้องไป
อันนี้พี่กิตไลฟ์โอ้ผมได้ช่องพี่กิตเหรอ
สักวัน ถึงแม้
เข้ามาไลฟ์ทักทายพี่ FC ก่อนครับแล้วก็ ฝากด้วยนะสำหรับคนที่ไปขอคลิปวันเกิด
วันนี
คลิปวัน้เกิดพี่อิดนะครับยังไงก็ขอด้วยนะ
เราเจ็บอย่าง วัน
ก็ไม่เป็นไรผมได้รับคลิปมาแล้วแต่ผมจะรวมเป็นวิดีโอพิเศษสำหรับผม
ไห
ไปก็จะไปตัดต่ออีกนิดหน่อยนะครับ
ว่าดี หากว่ามีแต่ความจริงใจ เพื่อเอาไว้บางเพื่อเอาไว้ เตรียมใจไว้สักหน่อย
ไปทำฟันมามันเคี้ยวไม่ได้
อันความร
มันอมั
กเป็นเพียงแค่เรื่องเล็กน้อย
โอเสีเขียวครับ
ใน ชีวิตคนเรา เจ็บมาแล้วก็เจ็บไปแล้วเจ็บมาจนเข้มแข็ง
เมื่อวานเป็นวันแห่งการแอดเพื่อนของบ้านสิงห์เพราะรูปโปรไฟล์ใช่ไหม
หลับสักคืนพักฟื้นเอาเรี่ยวเอาแรงต่อสู้ชีวิตกันใหม่ หลับสักคืนพักฟื้นเอาเรี่ยวเอาแรงต่อสู้ชีวิตกันใหม่
วันนี้ไปงานแก๊ปครับ มากินขนมนิดนึงแล้วก็จะไปอาบน้ำนอนแล้วครับ
เจียมเพราะโจรเป็นคนอย่างข้าเกิดเป็นราชาเงินผ่อนเมืองไทยทำงานทำเงินทำ เกินเงินเดือนเศรษฐกิจคลาดเคลื่อนเงินเดือนไม่พอใช้ให้เราทำงานทำแลกเงินตราแต่ต่อตีราคาต่ำกว่าความเป็น
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่เปลี่ยนผมกันไปด้วยนะครับแต่ก็เปลี่ยนเหมือนกันนะ
การค้าการขายก็คิดให้มีเงินผ่อนดาวไม่เดือดร้อนผ่อนตามสบายข้าวของเครื่องใช้ก็ซื้อได้
คิดว่าเราแน่ยังแพ้คนอย่างเดิมพามพาม
ผ่อนกัน ยาวๆดอกเบี้ยบานประไทยดอกทวีคูณก็หมุนเดือนชนเดือนเขาคอยมาเตือนว่าผ่อนช้าเกินไป ก็อยากจะใช้แต่สิ่งของจำเป็น
เอ๊ะ
ก็อยากจะใช้แต่สิ่งของจำเป็นทีวีตู้เย็นจำเป็นต้องใช้ความสุขเล็กน้อยที่ว่าจะคอยวิดีโอมาฉายดูหนังโป๊ที่กลางเตือนเมืองไทย
มันผูกกี่ซี่ เยอะอะแต่โอดไปแล้วหนึ่งสองสองสี่
ให้ลืมทุกโศกลืมโลกวกวนลืมหน้าคนบางคนที่ชอบเอาเปรียบอยู่ลำไป
เท่ากันบน
มหาลัยมหาหลอกเด็กชายบ้านนอกเด็กหญิงบ้านนา
มาหาหลอก เด็กชายบ้านนอก เด็กหญิงบ้านนา
ร่ำเรียนรู้ในวิชาแต่จบออกมายังไม่มีงานทำไม่มีงานก็ไม่มีเงินออกเดินเดินเดินย่ำสมัครงานสอบเท่าใด
เรียน ใน วิชา ออกมายังไม่มีงาน
ยังสอบไม่ผ่าน
ฟังหัวกลางๆเขาเอาแต่หัวดีดี มีความรู้สู้เขาไม่ได้เส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นก๋วยจั๊บไม่มี นามสกุลไม่สง่าราศีเป็นลูกชายมีและเป็นแค่หลานยายมา
อนาคตคงหมดความหมายความหวังฝังใจ
กระดาษใบนี้เอาแกะข้างฟ้าหาหลวงพ่อดีๆ
ธูปเทียนก็มี
พร้อมดอกไม้บูชา
มหาลัย
เปิดเลเซอร์นะแต่ให้มันพูดก็พอ
เด็กชายบ้านนอกเด็กหญิงบ้านนา ร่ำเรียนรู้
ในวิชาแต่จบออกมายังไม่มีงานทำ มันเป็นชีวิตช่วงหนึ่งในมหาลัยเหมือนกันครับกับเพลงนี้ชอบมากตั้งแต่สมัยจบมา มหาลัยมหาหลอกเด็กชายบ้านนอกเด็กหญิงบ้านนา ก็เริ่มเรียนรู้ในวิชาแต่จบออกมายังไม่มีงานทำ ใครจะรู้อยู่ไปวันวันกลางคืนหลับฝันกลางวันนั่ง
อยู่ยาธูปเทียนก็หมดดอกไม้แห้งคาตา
เอ้ยเดี๋ยวมันเติงครับ
ตั้งที่โล
ไม่นอนเลยนะตอนดึกอ่ะ
ให้แข่งกันเรียนแล้วแข่งกันรวยบางไปได้สวยบางไปได้เสียออกยำเดินทางร่างกายอ่อนเพลียหัวใจระเหียระ
โหยหางานท
ย่ำจนเท้า
เป็นตุ่มตาปลา
รองเท้าบาจายังหมดความทนทานไม่เห็นเหมือนคนโบราณโบราณจบแล้วได้งาน
เป็นเจ้าคนนายคน
ผลิตผล
บนทางไฟฝัน
ความจริงเรานานหลงลืมกันไป มัวแต่ปลูกฝังค่านิยมนิยายปริญญางมงาย
มหาลัยงง
เงา มหาลัยมหาหลอก
เด็กชายบ้านนอกเด็กหญิงบ้านนา ร่ำเรียนรู้ในวิชาแต่จบออกมายังไม่มีงานทำ
มหาลัยมหาหลอกเด็กชายบ้านนอกเด็กหญิงบ้านนา ร่ำเรียนรู้ในวิชาแต่จบออกมายังไม่มีงานทำ
อืม ไม่หลับ นอนเลยครับทุกคน เดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำนอนส่งท้ายด้วยผลงานเพลงนี้ครับผลงานเพลงบ้า
ไม่ใช่ผู้ดีตีนแดงตาแข็งตีนเดินไม่ใช่ผู้ร้ายจอบเงินต้องเดินเอียงคอก็มีความฝันวันวันที่ขนมห่อ5
ปากแข็งตีนแดง
บาทก็พอ10 บาทสองห่อล่อกันท้องตึงหนังในตาหย่อน
ยังไงตาหย่อน ฝันดีนะครับ ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับ
มีบ้านเป็นหลังคาแดงอยู่มานมนานก็คือ